สวัสดีครับ ผมกำลังแกะกล่องหนังสือที่ซื้อมาสั่งซื้อมาจาก ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ดูซิ มาดูกันครับว่าตอนนี้ ความสนใจของผมมีเรื่องอะไรกันบ้าง ขีด ปึ๊บ แกะออกมา นี่ครับว้าว ไม่ค่อยแกะออกมาครับว้าว อ่าเล่มนี้ก็พอดีหยิบมาอ่าน ตอนไปซื้อหยิบมาอ่านก่อน Les Misérables เหยื่ออธรรมของ เอ่อวิกเตอร์ฮูโก้นะครับ ซึ่งเป็น นิยายที่ พูดถึงการปฏิวัติฝรั่งเศส มาดูเล่มอื่นๆกันบ้าง อ่านี่ก็ เป็นห้าร้อยล้านปี ของความรัก ของคุณหมอชัยพลเกียรติขจรธาดา เล่มนี้น่าสนใจครับจะอธิบายเรื่องความรักเป็นวิทยาศาสตร์ สำหรับเล่มนี้ครับ อัจฉริยะแบบดาวินชีเล่มนี้ดีมากนะครับผม ขอแนะนำให้ทุกท่านได้ลองอ่านกัน มีเรื่องของการเปรียบเทียบทฤษฎี Multiple Intelligence ก็คือพหุปัญญานะครับ คนเก่งในหลายด้านได้ แล้วดูอีกเล่มหนึ่งครับอันนี้เครื่องวาง ขายเหมือนกันก็คืออดัม สมิธ ชาร์ลส์ ดาร์วินใครกันแน่ที่เป็นของจริง อ่า นี่ครับ เล่มนี้ ห้าสิบวิธีแก้ปัญหาการตัดสินใจอย่างฉลาด นะครับก็ ในชีวิตของคนเราเนี่ยการตัดสินใจนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็เรามาดู วิธีการการตัดสินการตัดสินใจ ในใน หลากหลายมุมกันบ้างนะครับ โอ้เล่มนี้น่าสนใจครับ เอ่อเรื่องของภราดาผู้สร้างชาติ Founding Brothers ก็เป็นเรื่องของ บิดาผู้ก่อตั้งประเทศของสหรัฐนะครับก็คือทฤษฎีประชาธิปไตยนะครับเล่มนี้แปลโดย พลเอก บุญสร้างเนียมประดิษฐ์นะครับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับหรือว่าการแสดงสิทธิเสรีภาพเนี่ยครับนี่แหละครับคือเบื้องต้นของโซเชียลมีเดียของโลกนะครับก็คือคนที่เขียน รัฐธรรมนูญสหรัฐแล้วก็ประกันสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นครับ อ่านี่ก็สตีฟ จ็อบส์ครับมาดู quote ต่างๆ คำคมของเขาอ่าครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับ ประวัติย่อของกาลเวลา สตีเฟน ฮอว์กินนะครับเขาบอกว่าคนนี้เป็นคนเก่งระดับโลก จบออกฟอร์ดมาแล้วก็พิการ อยากจะรู้ความคิดของเขาเขาซื้อมาอ่านครับ สองเล่มอ่าเนี้ย น่าสนใจครับการฝึก ด้วยน้ำหนัก การประยุกต์กายวิภาคและสรีระสู่เทคนิคการปฏิบัติ ก็ช่วงนี้ไปออกกำลังบ่อยครับก็เลยอยากจะรู้ว่า ในร่างกายของเรานะครับแล้วก็การฝึกในเชิงของการที่ ที่มีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับจะช่วยในการออกกำลังยังไงบ้าง และ เรื่องของหลักการฝึกสอนหลักการฝึกสำหรับ ผู้ฝึกสอนกีฬาครับเล่มนี้น่าสนใจนะครับ ใครที่เป็นอาจารย์สอนกีฬาเราจะรู้หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาครับนี่ก็เป็นหนังสือใหม่ คอลเลกชันของผมที่จะเอาเข้าห้องสมุดส่วนตัวครับ ใครสนใจเล่มไหนก็สั่งซื้อที่ศูนย์หนังสือจุฬาได้นะครับ